สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโฟที่ Manny Channel นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการเรียนภาษานะคะ การเรียนภาษาต่างประเทศวันนี้นะคะ โฟจะมาพูดในส่วนของใน topic นะคะ เรียนมากกว่า 1 ภาษาในเวลาเดียวกันทำยังไงนะคะ สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าโฟทำมาแล้ว เชื่อเลยนะคะว่าอย่างอื่นเลยโฟขอพูดนะคะในเรื่องของว่าสิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาต่างประเทศเนี่ยคือไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษนะคะ คือเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะ การเรียนหรือว่าการพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ใช่ความสามารถพิเศษอีกต่อไปแล้วนะคะว่าทำไมนะคะโฟถึงแบบอยากจะให้กำลังใจนะคะ แล้วก็อยากชวนเพื่อนๆเนี่ยมาเรียนภาษาที่ 3 ที่ 4 กันนะคะ เพราะว่ามันคือสิ่งตรงนี้มันจะสร้างโอกาสให้เราได้เจอโอกาสดีๆ ในชีวิตอีกเยอะแยะอีกมากมายเลยนะคะ กับสิ่งที่โฟได้โฟเลยอยากที่จะแบบมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้โฟจะมาเล่าให้ฟังว่าคือการเรียนมากกว่า 1 ภาษาในเวลาเดียวกันเนี่ยหรือว่าเรียน 2-3 ภาษาในเวลาเดียวกันเนี่ยโฟทำยังไงนะคะ วันนี้โฟจะมาบอกเคล็ดลับ โอเคนะคะ แต่อย่างอื่นเลยนะคะว่าคือใครนะคะที่กำลังท้อกำลัง รู้สึกเครียดรู้สึก ไม่มีกำลังใจในการเรียนภาษานะคะ ตรงนี้นะคะโฟขอให้แบบคือขอให้ตั้งใจนะคะ ขอให้เริ่มต้นใหม่ นะคะ พยายามอ่านหนังสือที่แบบว่าหรือว่าฟัง บทความนะคะคอนเทนต์อะไรก็ได้ที่มันสามารถที่จะแบบคือเพิ่มพลังให้เราอะให้เราแบบว่าคือสามารถที่จะแบบ motivate ตัวเองนะคะ สามารถให้เราแบบคือก้าวต่อไปสู้ต่อไปนะคะ อย่าท้ออย่าแบบ อย่าถอยหลังแบบกับกลางคันคือแบบมาได้ครึ่งนึงแล้วเงี้ยแต่แบบคือไม่ไหวแล้วฉันรู้สึกท้อเหลือเกินอะไรเงี้ยแล้วก็ถอยหลังกลับไปนะคะ จะบอกว่าคือถ้าคุณตั้งใจตั้งหน้าเดินต่อนะคะ วันหนึ่งคุณจะต้องถึงเส้นชัยแน่นอนนะคะโอเค วันนี้มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะว่าการเรียนมากกว่า 2 ภาษาหรือว่า 3 ภาษาในเวลาเดียวกันเนี่ยทำยังไงนะคะอย่างสิ่งที่โฟบอกไปเนาะครั้งแรกว่าเราควรจะมีอะไรบ้าง ในการเรียนนะคะ อุปกรณ์นะคะ material ของเราว่าเราควรจะมีอะไร เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโฟขออนุญาตเปิดYouTube ของโฟก่อนนะคะว่าคือสิ่งสำคัญนะคะโฟนะคะอย่างที่หลาย ๆ คนรู้ว่าคือโฟมีประสบการณ์ในการเรียนภาษามาโฟเลยเอาประสบการณ์ตรงนี้ของโฟมาแชร์นะคะแล้วโฟไม่ได้บอกว่าโฟเนี่ยเป็นคนเก่งหรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาแต่โฟเป็นคนรักในการเรียนภาษาต่างประเทศ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่โฟแชร์สิ่งที่โฟพูดไปคือมันเป็นประสบการณ์ การที่โฟใช้แล้วก็โฟทำมาด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้มีหลักการตามสูตรการศึกษาใดๆที่ไหนทั้งสิ้นนะคะ คือใครที่เข้ามาใน Facebook ของโฟแล้วรู้สึกว่าชอบแนวทางการเรียนการ การแนวทางการเรียนภาษาของโฟเนี่ยก็เก็บเอาไปใช้มันก็เป็นประโยชน์กับตัวเรานะคะเอาสามารถเอาไป adapt ใช้ได้นะคะเพราะว่าโฟบอกเลยว่าคือโฟไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษา แต่โฟเป็นคนรักภาษาแล้ว แต่โฟเชี่ยวชาญในเรื่องของแบบ ในแนวทางของตัวเองค่ะว่าโฟทำแล้วโฟได้ผลนะคือไม่รู้ว่าเรียนด้วยวิธีไหนก็ตาม แต่คือตอนนี้เราสามารถสื่อสารได้ทั้งหมด 3-4 ภาษา โฟก็ถือว่าโฟโอเคแล้วค่ะ ยังไม่ถือว่าประสบความสำเร็จเต็มที่ แต่ว่าคือโฟก็ยังก้าวต่อไปโฟยัง working อยู่ใน progress ของโฟอยู่นะคะ ตรงนี้ก็คือโฟเลยอยากแบบอยากจะมาแชร์นะคะ ก็ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็เก็บเอาไปใช้นะคะ โอเค ก็สิ่งที่โฟทำนะ อันนี้โฟจะเล่าประสบการณ์ของโฟก็คือแบบวิธีที่โฟเรียนนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ YouTube สิ่งที่เราต้องมีโฟอยากให้ทุกคน create YouTube ช่อง YouTube ของเรามานะคะ แล้ว ดาวน์โหลดคอนเทนต์ต่างๆ ดาวน์โหลดบทเรียนต่างๆเนี่ยลงมาใน YouTube อ่ะมาดูของโฟนะ คือโฟจะมี iPad คืออุปกรณ์เรียนของโฟก็คือตอนนี้โฟมีคอมพิวเตอร์ของโฟแล้วก็มี iPad อันนี้คือแบบอันนี้เป็นอะไรที่รักมาก อันนี้อาจจะเก่าไปนิดนึงนะคิตตี้ดำมาก เพราะว่าแพทริกซื้อให้ตั้งแต่ตอนที่อยู่เมืองไทย แล้วก็โฟมีเครื่องมี iPhone นะคะ คือตอนแต่ว่าตอนนี้คือโฟใช้แบบดาวน์โหลดโฟใช้แบบทำคลิปอยู่ ก็อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆ เดี๋ยวโฟขออนุญาตเถิบเข้ามาใกล้ๆสักนิดนึงอ่ะอันนี้จะเป็นช่อง YouTube ของโฟนะคะก็ไม่ผมไม่รู้ว่าคือเราจะเห็นกันหรือเปล่าเนาะ มันจะเป็นคืออันนี้ก็คือเป็นช่อง YouTube ของโฟ แล้วทีนี้เดี๋ยวแป๊บนึง นะ เดี๋ยวโฟขอเถิบเข้าไปใกล้ๆนิดนึงอ่ะ อันนี้มันจะเป็นช่อง YouTube ของโฟนะ แล้วโฟก็จะอันนี้คือคอนเทนต์ต่างๆ ที่โฟดาวน์โหลดมานะคะ มันจะมีคอนเทนต์ต่างๆ ที่โฟดาวน์โหลดลงมาไว้ แล้วทีนี้ ก็คือถ้าสมมติว่าเราเรียนแค่ภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ดาวน์โหลดบทเรียนต่างๆ ลงมาเข้ามาไว้ในส่วนใน playlist ของเขาในของเราอะค่ะ อันนี้โฟให้ดูเนาะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ ก็คือ topic ของโฟที่โฟสนใจนะ โฟจะดาวน์โหลดทุกสิ่งเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่โฟสนใจอะอย่างเรื่องแรกก็คือจะเป็นของ beauty inspiration ก็คือมันจะเป็นแบบพวกวิดีโอสอนแต่งหน้าอะไรต่างๆ สอนแต่งตัวเกี่ยวกับพวกแฟชั่น อันที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของ business กับ time management คือโฟ สนใจในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรต่างๆ ก็คือการวางแผนการทำธุรกิจนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โฟก็จะดาวน์โหลดมา ก็ดาวน์โหลดลงมาไว้ แล้วทีนี้ก็จะมีเพลงอ่ะ ก็มีเพลงต่างๆ เพลงทุกอันเนี้ยมันก็จะมีเพลงคือ เพลงจีนเพลงอะไรต่างๆ โฟก็จะดาวน์โหลดลงมาไว้หมดแล้วค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ cooking cooking ในเรื่องของการทำอาหาร นี่ก็จะเป็นวิดีโอ เอาช่วยเดี๋ยวนะมันมาเลย เดี๋ยวนะอันนี้เป็นเกี่ยวกับพวกสต็อกหุ้นต่างๆที่โฟตอนนี้คือโฟสนใจนะคะเป็นการเริ่มเล่นหุ้นอะไรต่างๆนะคะที่โฟสนใจอยู่แล้วทีนี้มันก็จะมีในเรื่องของมีข่าวมีอะไรต่างๆค่ะก็คือเอาง่ายๆสรุปง่ายๆเลยคือว่าโฟจะดาวน์โหลดมาไว้ในช่อง YouTube ใน playlist ของโฟหมดแล้วโฟก็จะจัดระเบียบนะคะในแต่ละภาษาที่โฟเรียนแล้วทีนี้อ่ะโฟทำยังไง กิจวัตรประจำวันของโฟนะคะพอโฟตื่นขึ้นมาปุ๊บนะคะโฟจะตื่น โฟเป็นคนที่ตื่นเช้ามากคือตั้งแต่ตอนที่โฟอยู่เมืองไทยโฟก็ตื่นตีสี่ตีห้า ทุกวัน <laughs> คืออาจจะแบบคือโฟอาจจะบ้าไปหน่อยนะคือเหมือนประมาณว่าเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะ extreme อะค่ะมีคนเขาบอกว่าคือค่อนข้างจะ extreme คือเหมือนประมาณว่า คือทำอะไรแบบว่า <laughs> คือเยอะกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยอันก็คือเป็นโฟเป็นแบบนี้จริงๆพอตื่นเช้ามาใช่ไหมคะเดี๋ยวนะ พอตื่นเช้ามาปุ๊บโฟก็จะเปิดใช้ก็คือ iPad ของโฟเนี่ยโฟจะเปิดฟังคอนเทนต์ต่างๆที่โฟชอบแต่ส่วนใหญ่แล้วพอตื่นมาประมาณตีสี่เงี้ยโฟก็จะแบบโฟจะฟังเพลงก่อน แต่เพลงที่โฟดาวน์โหลดลงไปเนี่ยโฟก็จะดาวน์โหลดแบบคือทุกๆภาษาที่โฟเรียนนะคะโฟจะดาวน์โหลดมีเพลงฝรั่งเศสมีเพลงจีนมีเพลงเยอรมันเพลงสากลอังกฤษอะไรเงี้ยโฟจะดาวน์โหลดลงไปไว้ใน mix โฟก็จะตั้งชื่อของมันเดี๋ยวพอใครเข้าไป create YouTube อะเดี๋ยวก็จะรู้เองแหละว่ามันทำแบบไหนนะคะตรงนี้ก็โฟไม่พูดถึงรายละเอียดแล้วกันเนาะคิดว่าถ้าทุกคนเข้าไป create YouTube channel อะทุกคนจะรู้ว่ามันทำงานแบบไหนนะคะก็โฟจะดาวน์โหลดทุกอย่างลงในนี้ พอตอนเช้ามาปุ๊บโฟก็จะฟังเพลง พอหลังจากนั้น สักพักหนึ่งโฟลงมาข้างล่างโฟก็มานั่งดื่มกาแฟมาทำงานในเพจใน YouTube ของโฟเนี่ยมาทำงานปุ๊บโฟก็จะเปลี่ยนคอนเทนต์มาเป็นมาฟังในเรื่องของการ inspiration ส่วนใหญ่คือในตอนเช้าเนี่ยคือเราอยากจะแบบรู้สึกมีพลังใจนะคะโฟก็จะฟังของ mentor แบบทุกๆคนที่โฟชอบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นจิมโรนนะที่โฟชอบมากที่สุดจริงๆก็คือแบบว่า มีคนดังๆเยอะแต่แบบไม่รู้เป็นไรคือแบบคือจิมโรนเขาจะเป็นคนที่แบบเป็นคนแรกเป็น mentor คนแรกเลยที่โฟแบบ ตอนนั้นที่โฟเพิ่งหัดฟังภาษาอังกฤษใหม่ๆที่ฟังเขายังไม่ได้เข้าใจ 100% นะแต่คือมันพอ keep แบบคือฟังมาเรื่อยๆอ่ะมันรู้สึกว่าคือคนคนนี้เขาเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตโฟอ่ะคือแบบเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนอะไรต่างๆที่ทำให้โฟแบบยิ่งเป็นคนที่แบบมีความทะเยอทะยานอยู่แล้วนะพอมาเจอจิมโรนพูดเข้าไปอ่ะมันยิ่งแบบมันมีพลังมากนั่นแหละค่ะพอตอนเช้าพอหลังจากฟังเพลงรวม8ภาษาของโฟแล้วอ่ะโฟก็จะเปลี่ยนมาฟังคอนเทนต์ในส่วนของ inspiration คือแบบการแบบว่าฟังแล้ว ในเรื่องที่มันแบบว่าคือได้พลังใจ พอหลังจากนั้นมาปุ๊บโฟก็จะนั่งดื่มกาแฟแล้วก็ทำงานในเพจไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากนั้นปุ๊บสักพักหนึ่งอ่ะเข้าห้องน้ำ <laughs> อันนี้เล่าแบบละเอียดเลยนะเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำปุ๊บโฟก็หนังสือ3ภาษาค่ะที่โฟอ่านเขาที่แล้วอะ3ภาษาเอาเข้าไปห้องน้ำด้วยตอนนั่งในห้องน้ำโฟก็อ่านคืออ่านได้แค่แบบคือ 3-4 บรรทัดไม่เป็นไรแต่อ่านให้ครบทุกภาษาที่โฟเรียน3ก็คือภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ภาษาดัตช์โฟจะอ่านให้ครบ3ภาษาเสร็จแล้วพอกลับออกมา ก็มานั่งทำงานต่อในเว็บในเพจของโฟทีนี้โฟก็จะเปลี่ยนคอนเทนต์มาฟังในเรื่องของธุรกิจคือตอนนี้โฟศึกษาในเรื่องของการเล่นหุ้นแล้วก็คลับท่องเที่ยวอยู่โฟก็จะเปลี่ยนมาฟังตรงนี้แต่คอนเทนต์ของโฟคือตอนนี้คือโฟฟังได้ทั้งหมด3ภาษาไงคะโฟก็จะให้มัน run random ลงมาเรื่อยๆก็คือเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาดัตช์เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็มันก็จะ random ลงมาเรื่อยๆแต่คือมันอยู่ในคอนเทนต์เดียวกันคือ